ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำตัวยาปลูกผมนะฮะเป็นตัวยาที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้ที่ลองใช้แล้วก็ได้ผลจริงนะครับผมขึ้นเป็นลายๆแล้วก็หนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมต้องแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าตัวยาที่มีส่วนผสมของสมุนไพรวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยก็ใช้แบบง่ายๆทั่วไปฉีดบนหัวอะไรประมาณนี้จากที่ญาติๆที่ลองใช้แล้วผมก็ได้ใช้แล้วก็เห็นผลจริงนะครับภายในสองขวดนะขวดแรกก็ก็เห็นผลแต่ยังไม่ชัดเจนแต่จะเป็นลักษณะแบบลายผมเล็กๆถ้าจะให้เห็นผลชัดเจนควรที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับก่อนใช้แล้วใช้ไปหนึ่งขวดคุณก็จะเห็นลายผมเล็กๆขวดที่สองนี่จะเห็นแบบชัดเจนมากว่ามันหนาขึ้นแล้วก็ลายผมแล้วมันเริ่มเริ่มหนาขึ้นแล้วเส้นเริ่มใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะตัวยาตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย รับประกันว่าผมขึ้นแน่ๆครับส่วนวิธีใช้นะฮะวิธีใช้ก็ ง่ายๆเลยนะฮะก็ก่อนอื่นนะฮะก็ควรที่จะนวดก่อนนวดศีรษะนวดศีรษะเล็กๆน้อยๆครับไม่กี่ครั้งแล้วก็มันจะเป็นสเปรย์ฮะ เดี๋ยวให้ผมให้ดู มันจะเป็นสเปรย์ฉีด ทำให้ ข้อดีของสเปรย์คือมันจะทำให้กระจายทั้งศีรษะทั้งหนังศีรษะได้ดีกว่า อย่างอื่นนะฮะแล้วก็ประหยัด ตัวยาด้วยแล้วก็ฉีดทั่วหนังศีรษะแล้วก็นวดเบาๆแล้ว ใช้หวีนะครับหวีแต่งทรงผมตามปกตินะถ้าจะใช้ยาตัวนี้ก็ต้อง มีระเบียบวินัยเพราะว่าควรจะใช้ให้มันต่อเนื่อง ทั้งเช้าและเย็น ยิ่งคนผมบางๆควรจะใช้เช้าเย็นไม่ควรทิ้งทิ้งช่วงนะครับ ควรจะใช้ต่อเรื่อยๆต่อเนื่องแต่รับรองว่าผมขึ้นแน่ๆส่วนราคานะครับ ราคาตกอยู่ขวดละหกร้อยบาทไม่รวมค่าส่งนะครับ คือติดต่อทางเราได้ครับพอเราพอใช้แล้วมันได้ผลก็ อยากจะลองมาขายดูมัน อย่างน้อยเราก็ได้ ช่วยคนที่กำลังประสบปัญหาผมบางครับ ราคาก็ไม่แพงมากถือว่าคุ้มครับกับการเรียกความมั่นใจคืนมาโดยที่เมื่อก่อนอาจจะไม่มีตัวยาอะไรที่มาที่จะมารักษาตัวนี้ก็คนส่วนใหญ่คงจะท้อไปแล้วแต่ตอนนี้มียาที่จะรักษาผมร่วงได้แล้วก็เป็นข่าวดีครับก็อยากให้ทุกคนลองดูผมมั่นใจว่าผมจะหนาขึ้นแน่นอนครับ ก็ขอฝากตัว Neo Hair Lotion นะฮะตัวยาที่ปลูกผมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วคืนชีวิต คืนความมั่นใจให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ